ก่อนนอน คุณเข้าใจหลักแบบนี้ใหญ่ๆนะ ฝั่งคนเป็นแล้วกับฝั่งคนยังไม่เป็นก็คืออะไร คนที่เป็นแล้วคือเป็นโดยธรรมชาติ กับอีไม่เป็นก็คือพยายามค่ะ คุณเลือกเลย คุณจะเอาฝั่งไหน คุณจะเอาฝั่งคนที่เป็นโดยธรรมชาติ หรือคุณจะเลือกฝั่งที่พยายาม พยายามเป็น เหนื่อยนะคะ คุณเลือกทางแบบไหนก็ได้นะ เพราะว่ามันถูกสำหรับคุณ คุณจะพยายามเป็นก็ได้นะคะ มันก็ถูกสำหรับคุณแต่คุณเป็นโดยธรรมชาติ มันก็จะถูกสำหรับคุณอีกนะ ทุกคนมีเวอร์ชั่นของการเลือกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะเป็นผลลัพธ์เดียวกัน แต่อะไรที่มันง่ายกว่า ครูอัลฟ่าสอนให้เลือกอันที่ง่ายกว่า และไม่ต้อง try มาก try it หมายความว่าอะไร ต้องมานะบากบั่น ต้องพยายามอยู่นั่นแหละ เพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม คุณเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม